สิแถมพรให้เจ้า ศรัทธาไทยให้อยู่ดี คุณพ่อคุณแม่เอ๋ยเจ้าทำบุญมือนี้ให้มีแต่ความสุขเด้อแม่เด้ออันตรายภัยทุกข์อย่าได้มีน้องมาไกล ละอันว่าโลค่าไข่ ให้นี่นอเบาสู้ โอ้ยความศัตรูพยาธิให้อย่ามาไกลให้หลีกหนีเจ้าบุญมือนี้ให้มีแต่ความสุขสนุกกินสนุกทานหวานตะเงินนอใบรอย ละให้เจ้ามีคอยคาง ถ้าตาไม่ใส่ สวง สิไปเหนือลองใต้ให้ไปได้อย่างสบาย ซาตาตกข้างซ้ายให้อันไว้มานำเปื่อเด้อแม่ดองยามเจ้าไปทางเหนือให้บุญโซ โยคำละให้บุญนำนอคำ ซอย ทำบุญน้อยให้ได้หลายละให้สมหมายมาดมุ่งศรัทธาเจ้าปรารถนา ละขั้นเจ้าคิดสิค้าหากำไรให้ได้ง่ายผลที่รับก่อยได้กำไรนั่นแม่นลืนทุนอันกองบุญเปรียบคือเงาเทียมเนื้อ ละให้คือ เจ้าเทียม ฟ้า สาธุเด้อ ดวงวิญญาณผู้ที่ตายก็ให้ไปอยู่ยัง เมืองฟ้าสู่สวรรค์และจังมาเมื่อนี้นั่นสิได้จากนอกันหนีให้สุขชีมีเช โอ้ยมีเช โอ้ยผู้สุคนเจริญยิ่ง แล้วว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ คุณพระพุทธคอยมาบังหลังเด้อแม่เด้อคุณพระธรรมคอยมาบังหน้าคุณครูบาให้ปกเกล้าคุณพระเจ้าให้อยู่หัว อีกผัวเมียเคยเกี่ยวให้เป็นผัวเมียแก้วผัวเมียเดียวเกี่ยวอัง ลา โอ้ยบ่บะแรงคำเศร้า ซุ่มเจ้าให้มังมนให้เจ้ายืนยาวมันพันปีอย่าได้ลาวันมาตาเจ้าอย่าเศร้าความเท่าให้เลขนี้ แล้วมาบัดนี้ฉันจะจำพรให้ จาตาเททุกคงฟ้า ทางบ้านเหนือบ้านใต้ผู้มาล้นแม่นดังออง ละทางพ่อครัวแม่ครัว ฉันนี่ยังคืดพ่อได้กินออมแกงหวานบัดนี้ฉันสิลาเมือง ให้อยู่ดีมีแหง ลา แล้วหมอลำลำมาจนแจ้งแสงตะเวนสิพ้น สอง ลาลาก่อนเด้อ ลาลาก่อนเด้อ บัวริมบึงขอลาพวกเด้อพี่น้อง เอ้ย สิเมื่อบาง แม่นก่อนหน้ามีงานนา แม่นอย่าลืมเด้อยายเด้อ โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ โอ้ยลันนา ก็ขอพี่แม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ที่ชมลั่นทุ่งทีวีบ่ว่าอยู่ทางบ้านหรือว่าอยู่ทางอำเภอใดจังหวัดใดเนาะค่ะก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุผู้ทุกคน นอนหลับก็ให้ได้นอนเงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แจมมณีโชคโรคหายามาพานม่านหายามาพาสุขสมหวังจะตั้งมีใส่สุผู้ทุกคนค่ะ วันนี้ก็เตยล่าผู้ละก่อนสองก่อนเนาะแม่เนาะก่อนสิอำลาผ้าจาก
18 หมู่ที่ 13 ตำบลแพง คือบ้านพักนักแสดงแชมป์หมอลำอันดับหนึ่ง ขอบคุณเจ้าภาพที่มีใจยังคิดถึง แชมป์หมอลำอันดับหนึ่งบัวริมบึง รุ่งลำเพลิน043 เบอร์โทรจำไว้ให้ดี 776 104 โทรสอบถามกันดูก่อน
มีงานครั้งใดได้ลูกหลานมาแน่นอน มีงานครั้งใดได้ลูกหลานมาแน่นอน
บัวริมบึงจะลาก่อนขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เอาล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 า เอาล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 าฉันขอลาพวกญาติพี่น้องให้สุขสมดังใจปองอย่าบ่นอย่ามองก็ให้ร่ำรวยเปล่งปลั่งสดสวยก็ให้ร่ำรวยทรัพย์สินทอง อย่ามนอย่ามองก็ให้สมปองทุกคนเจริญก็ให้สมหวังทุกคนเจริญขอให้เงินไหลเข้ากระเป๋าของเจ้าจนทงในตรงให้มีตั้งแต่แบ่ง แรงเต่าอยู่สบายขอลาก่อนนะคุณนายขอลาก่อนนะคุณนายพ่อค้าแม่ขายตลาดเต้าเลงขอให้อยู่ดีมีแหงขอให้อยู่ดีมีแหงพ่อค้าขายแรงรับจ้างรับบายจะอยู่แห่งไหนก็ให้เจริญจะอยู่แห่งไหนก็ให้เจริญขอลาก็เด้อเด้อค่ะขอลาก็เด้อเด้อค่ะลาพวกแต่ท่าทุกท่านทุกท่านให้ฝากผลงานไว้เนี่ยเด้อจ้าลืมนาให้ลืมนาอย่าสู้ลืมโอ้ยบัวริมบึงขอฝากนำไว้ มีงานยามใด ให้ไป จ้าง
สมควรแล้วนะแฟนาสมควรแล้วนะแฟนาหมอลำขอลาบอกว่าบ๊ายบายขอลาทั้งหญิงและชายขอลาทั้งหญิงและชายยกมือบ๊ายบายบอกว่าลาก่อนเป็นหมอลำเพลินลำเรื่องขอลาเป็นหมอลำเพลินลำเรื่องขอลา เอาลาลาลากันทีเอาลาลาลากันทีขอให้โชคดีเถิดนะแฟนาเสียงจากหมอลำบ้านนาเสียงจากหมอลำบ้านนาโชคดีเถิดนาคอยฟังกันใหม่หากสนใจผมขอขอบคุณสนใจผมขอขอบคุณ ขอลาคนเดือท่านขอลาคนเดือท่านคนฟังถึงน้อยถึงใหญ่ คนฟังถึงน้อยถึงใหญ่จากกระจากแต่ใจส่วนหัวใจหมอลำฝากไว้หัวใจนักแสดงฝากไว้ไปแล้วคงเต้าคืนคงได้วนจะมาพอวนได้มาพอเจอกันนอครั้งอีกเทือล่าเมื่อเฉพาะมือนี้งานหน้าไฟพบกันดอกนาลงก่อนขอพรหนาลงก่อนขอพรหนามันหมดเวลากระบวนแล้วหมอลำขอลาสิเมื่อบานเน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่